ครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในแฟนทอมมาลากนะครับ เราจะมาเล่นชาลีนะครับ แล้วผมจะเปิดเสียงนิดนึงก่อนที่ท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียง โอเคไปเลยไปเลย ดูคลิปจนจบด้วยนะครับ โอเค เปิดมาไม่เจอถุงน้ำว่าวครับผม ซึ่งคราวที่แล้วละ โอ้ ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเก็บก่อน โอเค เฮ้ยเจอถุงว่ะ มันเราไปโจรมาจาก โจรด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ผีก็อยู่ไหนเราก็ไม่รู้เลยนะครับ มันมาแล้วไอ้ชาย ผมต้องเปิดเสียงไว้ตลอดอะเพราะว่าไอ้เนี่ยมันจะไม่ได้เสียง โอเค มันคงทะลุภาพหายไปแล้ว ยังทะลุภาพกลับมานี่ฉันจะโกรธมากเลยนะ มันกำลังขึ้นนะ เฮ้ย นิดเดียว ขึ้นอีชาย มันฉลาดเกินไป เก็บเก็บไอ้ชาย แม่มือตกลงมาเลย แม่งโคตรเสียวเลยเมื่อกี้ทุกคน <laughs> จะไม่รู้มาก ยังอยู่ แล้วก็ต้องรอ เครื่อง ลิ้นคอนิพิชี มันไม่ออกมาสักทีเลย ยังไม่ไปอีกเหรอ ยังไม่ไปอีก
วัมวัมวัม
เครียดไปละ โอ้โหแค่ถุงนิดเดียวเนี่ย อย่าอย่าโผล่นะ เรื่อยๆ มันไงมันมาอีกแล้ว มันจะอะไรกับฉันวะเนี่ย
อันนี้คือ
รอไปครับ อย่าโผล่มานะ เสียวอะ เสียวไอ้ไอ้นี่มันโผล่มา มันอาจจะโผล่มาตรงนี้ก็เลยก็ได้ ทำไมเกมนี้มันควรสตีนวะเนี่ย ต้องหรอกเพื่อน เราจะมอง นั่นแหละไอ้ชายเกี่ยวมาห้อง
จบไวจังวะ
ปุ๊บ ชั้นบนไว้ชาย
บ้านอย่าต้องบ้าน
ไปแล้วไปแล้ว ขอดูมันกัน ขอดูหน้าไอ้นั่นกันโอเคก็ไม่ดูแล้วไปละ เป็นไงกันบ้างนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย